ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสถาบันพระปกเกล้าด้วยครับที่ได้รับผมเข้ามาเรียนในหลักสูตร แห่งนี้นะครับแล้วก็มีความยินดีอย่างยิ่งแล้วก็ผมได้รับความรู้มากมายในด้านต่างๆไม่ว่าด้านเศรษฐกิจการลงทุนที่เกี่ยวกับอาเซียนและนำไปใช้ประโยชน์ในที่ทำงานได้นะครับแล้วก็นอกจากได้รับความรู้แล้วก็ยัง มีโอกาสที่ได้พบ เพื่อนๆในสถาบันแห่งนี้ด้วยนะครับทำให้มีเครือข่ายที่จะทำงานต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ
ดิฉันมีความประทับใจอย่างมากในการอบรมหลักสูตร TAG เนี่ยสองด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งก็คือผู้ที่เข้าร่วมรับการอบรมด้วยกัน มีความหลากหลายทั้งด้านวัยวุฒิคุณวุฒินะคะ มีประสบการณ์ที่แตกต่างจากหลากหลายวงการทำให้มีการแลกเปลี่ยนทางความคิดทางความรู้ต่างๆ เสริมสร้างมุมมองทัศนคติทำให้กว้างมากขึ้นในการได้เข้ามาอบรม หลักสูตรนี้ ส่วนในด้านที่สองคือเนื้อหาของการอบรมค่ะมีตั้งแต่ภาพใหญ่ในระดับโลกในระดับภูมิภาคลงมาถึงในระดับการบริหารขององค์กรใหญ่ต่างๆ ซึ่งทำให้การเรียนรู้ของเราเนี่ยมีมิติที่ทั้งลึกและกว้างไปในครั้งเดียวกัน โดยเฉพาะวิทยากรที่มานำเสนอและให้ความรู้กับพวกเราก็เป็นวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิมากๆในแต่ละสาขาอาชีพนะคะทำให้โดยรวมแล้วการได้เข้ามาอบรมในหลักสูตรนี้ เสริมสร้างโลกทัศน์เปิดให้มีมุมมองที่กว้างขึ้น พบปะกับคนหลากหลายขึ้น เรียกว่าไม่ผิดหวังนะคะ สามารถได้ทั้งความรู้และเครือข่ายไปในครั้งเดียวกันเลยค่ะ
สำหรับหลักสูตร TAG สิบนะครับเมื่อมาเรียนแล้วเนี่ยก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประสานความร่วมมือระหว่างการเมืองเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีครับของประเทศในแถบภูมิภาคเอเชีย แล้วก็ในระดับโลกนะครับรวมถึงเนี่ยเราสามารถเห็น ความพัฒนาของประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับถือว่าเป็นการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาความรู้ครับจากกรอบที่เราเคยอยู่ติดในกรอบการทำงานของเรา โดยทั่วๆไปครับก็ทำให้เราเปิดมุมมองแล้วก็เห็น เพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้นครับ
สวัสดีครับสำหรับหลักสูตร TAG นะครับนอกจากเราจะได้เปิดความรู้นะครับในแง่ของประชาคมอาเซียนนะครับแล้วก็เศรษฐกิจการเมืองของโลกแล้วเนี่ยนะครับ ในหลักสูตรเองเนี่ยยังมีวิทยากรนะครับที่มีความรู้ความสามารถมากมายนะครับทั้งในระดับประเทศนะครับแล้วก็ในระดับนานาชาตินะครับที่จะมาให้ความรู้ แล้วก็จะมีตัวหลักสูตรนะครับที่จะมีกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์นะครับในช่วงเช้านอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมวิชาการกลุ่มนะครับที่ทำให้พวกเรานะครับได้มาร่วมสร้างสรรค์งานวิชาการนะครับแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักคุ้นเคยและสนิทกันมากขึ้น นะครับและที่สำคัญนะครับในหลักสูตรนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่สามารถที่จะให้เวลากับเราแล้วก็ช่วยดูแลเราเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับให้เข้ามาร่วมสมัครนะครับในหลักสูตร TAG
ค่ะจากการที่ได้มาเรียนที่ TAG สิบนะคะ สถาบันพระปกเกล้าก็นอกจากที่เราจะได้รับความรู้นะคะ จากในห้องเรียนทั้งของอาจารย์และก็ของท่านวิทยากรที่ได้นำความรู้เนี่ยมาให้พวกเรานะคะ ก็สำหรับตัวดิฉันเองแล้วเนี่ยก็ยังได้รับความรู้จากนอกห้องเรียนนะคะ โดยเฉพาะคำแนะนำนะคะ จากประสบการณ์ทำงานของพี่ๆในหลักสูตรค่ะ ได้รับความเอ็นดูนะคะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากเรื่องการทำงานการใช้ชีวิตนะคะ การศึกษาค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ในหลักสูตรนี้ค่ะ ก็รีบๆมาสมัครกันได้เลยนะคะ เพราะทุกคนเนี่ยจะได้รับทั้งความรู้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์โอกาสใหม่ๆ มากขึ้นแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับผมโรมนะครับสสพรรคก้าวไกลต้องบอกว่าหลักสูตรอาเซียนเป็นหลักสูตรที่สนุกมาก เป็นหลักสูตรที่ใครที่สนใจในเรื่องของอาเซียนสนใจประเทศเพื่อนบ้านผมคิดว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับตัวผมเองเริ่มต้นจากความสนใจในประเทศอินโดนีเซียนะครับพอมาเรียนที่นี่ก็พบว่าความสนใจของเรามันไปไกลกว่านั้น จริงๆต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่นะครับอาจจะรู้จักประเทศอื่นๆที่ไกลนะครับมากมากกว่าที่จะรู้จักประเทศที่ใกล้ๆกันแต่ถ้าเกิดเรามาลองเรียนในหลักสูตรนี้เราจะพบว่าเพื่อนบ้านของเรามีความน่าสนใจมากก็เชิญชวนครับมาเรียนหลักสูตร TAG หลักสูตรอาเซียนนะครับผมคิดว่าเป็นหลักสูตรที่ดีเราจะได้พบปะกับคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับมีความเข้าใจในหลายๆอย่างที่จะมาแชร์ประสบการณ์กัน เป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์ผมการันตีขอบคุณครับ